ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด สันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา มีเขตบริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสันมะเค็ด บ้านสันขี้เหล็ก และบ้านหัวฝายพัฒนา
ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านสันมะเค็ด สันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ข้อมูลบุคลากรมีจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ขอแนะนำบุคลากรดังต่อไปนี้ นายเจริญศักดิ์ ธาตุอินจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวณัฐนิชา แซ่จ๋าว ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง นางสาวสุการดายังมั่ง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม นางสาวณัฐวลันวงขวัญเพชร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวทรสิริรดาจันทิมา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวกัญญาณัท ตะยามัน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายกิติกรบุตรทิจักร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวสุภสุตาโยธา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
นางสาวสุมินตราหลวงตัน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางปูริดาวิชัยลังกา ครูผู้สอน
นายอัศดางการมี เจ้าหน้าที่ธุรการ นายวัชรพงษ์วงศาคำ นักการภารโรง สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นตราสัญลักษณ์สีน้ำเงินขาว และประกอบด้วย โลโก้สพฐ สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีขาว คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ สานสัมพันธ์ชุมชนให้ยั่งยืน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทาย ใช้ชีวิตพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด สันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาสู่นวัตกรรมและเทคโนโลยี เด็กนักเรียนเป็นคนดีมีคุณภาพมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
พันธกิจของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ทางเทคโนโลยีและทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นคนดีของสังคม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมพัฒนาสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้
รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ระยะเวลา หนึ่ง ปีครั้งที่ หนึ่ง ของนายเจริญศักดิ์ ธาตุอินจันทร์ ข้อมูลทั่วไปของผู้รับการประเมิน นายเจริญศักดิ์ ธาตุอินจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เลขที่ตำแหน่ง ห้าเก้าสามสาม สถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด สันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง บัดนี้ขอนำเสนอตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้วยความตระหนักดีว่าวิชาการคือหัวใจสำคัญที่สุดของสถานศึกษา โรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อนงานวิชาการให้เข้มแข็งในทุกมิติ เริ่มจากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนและจัดประชุมปฏิบัติการร่วมกับคณะครู เพื่อทบทวนและปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และมีความเปลี่ยนแปลง โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนบทบาทสู่การเป็นโค้ช เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาทักษะความสามารถของผู้เรียนด้านกีฬา และโรงเรียนได้ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี มาเป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ปัญหา และพัฒนางานร่วมกันระหว่างครูผู้สอน โรงเรียนให้ความสำคัญกับระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการตรวจสอบและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มาตรฐานการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน
องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล โปร่งใส และตรวจสอบได้ในทุกกลุ่มงาน ทั้งวิชาการ งบประมาณ บุคคล และบริหารทั่วไป ด้านบุคลากรส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะครูอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทักษะดิจิทัล และภาษาอังกฤษ ด้านกิจการผู้เรียน ส่งเสริมประชาธิปไตยผ่านสภานักเรียน ด้านระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดกรองและช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในส่วนนี้ถือเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนองค์กร โรงเรียนได้กำหนดกลยุทธ์โดยใช้นวัตกรรมการบริหารที่คิดค้นขึ้น เรียกว่า พี ทู ที เอ Model ขับเคลื่อนผ่านวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อยกระดับคุณภาพรอบด้าน ประกอบด้วย ห้า ปัจจัยหลัก คือ P การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้กรรมการสถานศึกษา ครู ชุมชน และนักเรียนร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ T การทำงานเป็นทีม บริหารงานโดยกระจายอำนาจ สร้างความสามัคคีให้ทุกคนทำงานมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน A Activity การพัฒนา จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งวิชาการและคุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนเก่งและดี T Training การฝึกฝน มุ่งเน้นพัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพ ทันต่อเทคโนโลยี A Assessment การประเมินผล มีระบบการวัดผลที่โปร่งใส นำข้อมูลมาพัฒนาปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโมเดลนี้ทำให้โรงเรียนสามารถบริหารการเปลี่ยนแปลง และขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาได้เป็นรูปธรรม องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ถือเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ในประเด็นแรก เราได้มุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ทำงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ในการร่วมกันกำหนดทิศทาง และออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมทั้งด้านวิชาการและทักษะชีวิต การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ โดยโรงเรียนได้จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ คัดกรองนักเรียนยากจนและนักเรียนกลุ่มเสี่ยงด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อเป็นหลักประกันว่าความช่วยเหลือจะไปถึงมือนักเรียนอย่างแท้จริง ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง และทำให้นักเรียนสามารถคงอยู่ในระบบการศึกษาได้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารจัดการทรัพยากร โรงเรียนได้จัดระบบการบริการ และประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบของงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และที่สำคัญคือ ทรัพยากรบุคคล โดยทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนและหน่วยงาน ที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเข้ามาร่วมสนับสนุนและเติมเต็มโรงเรียน องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยตระหนักเสมอว่า การมีความรู้ความสามารถที่ทันสมัย เป็นพื้นฐานสำคัญของการบริหารงาน จึงมุ่งเน้นการเพิ่มพูนทักษะและองค์ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้มีความรอบรู้ในการบริหารงานสถานศึกษาให้สูงขึ้น ทั้งทางด้านกฎระเบียบการบริหารจัดการ และการใช้เทคโนโลยี เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา จากการพัฒนาตนเองได้นำความรู้มาขยายผลสู่การปฏิบัติงานผ่านการนิเทศสอน และการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้กระบวนการนิเทศภายในเพื่อติดตามและให้คำแนะนำแก่คณะครู เพื่อเป็นการพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพในการบริหารงานวิชาการ และร่วมกันยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลจากการมุ่งพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปรากฏชัดเจนผ่านเกียรติบัตรจากการเข้ารับการอบรม ประชุม และสัมมนาทางวิชาการในหลักสูตรต่างๆ ข้าพเจ้าได้นำความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้ในการพัฒนางาน และพัฒนาองค์กรให้มีความก้าวหน้าต่อไป
ผลงานเชิงประจักษ์ของโรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา ได้รับกิตติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนที่มีผลงานขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็ก หัวฝายพัฒนา ได้รับกิตติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น
โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา ได้รับกิตติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่ สอง โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา ได้รับกิตติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ
ท้ายที่สุดนี้ โรงเรียนบ้านสันมะเค็ดสันขี้เหล็กหัวฝายพัฒนา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านสำหรับการรับชมวีดิทัศน์ ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนขอยืนยันในเจตนารมณ์ที่จะมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา พัฒนาเยาวชนให้เก่งดี และมีความสุข ตามบริบทของพื้นที่และมาตรฐานสากลต่อไป ขอขอบพระคุณครับ